ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้า ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ กลับมาพบกันนะคะ เป็นประจำทุกๆวันแบบนี้ค่ะ ยังคงนำภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาบอกเล่าบอกกล่าวให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับทราบนะคะ ว่าเราได้ลงพื้นที่ไปดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ไม่ว่าพี่น้องประชาชนจะประสบกับปัญหาด้านใดหรืออยู่ในพื้นที่ห่างไกลเพียงใด เราก็พร้อมที่จะให้การช่วยเหลืออย่างเต็มขีดความสามารถนั่นเองค่ะ ภารกิจของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามรับชมรับฟังค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าหก สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดเจ้าหน้าที่ของหน่วยให้ความรู้แก่ผู้เข้ารับการฝึกอบรม โครงการแก้ไขปัญหาผู้เสพและผู้ติดยาเสพติด ในรูปแบบศูนย์ขวัญแผ่นดินรุ่นที่ สาม จำนวน เจ็ดสิบ คน เพื่อให้ได้เรียนรู้และมีประสบการณ์ในการดำเนินชีวิตตามศาสตร์พระราชา ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พร้อมนำกลับไปใช้ในชีวิตประจำวัน และเป็นการเตรียมความพร้อมที่จะกลับไปดำเนินชีวิตร่วมกับครอบครัวต่อไป ณ ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงบ้านบก ตำบลกลาง อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองค่ะ ภารกิจของเรานะคะ ต่อไปก็ยังคงอยู่กันที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าหก สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ ได้จัดกำลังพลศูนย์การเรียนรู้ จำหน่ายผลผลิตประจำฐานการเรียนรู้ การเลี้ยงปลาหมอยักษ์พันธุ์ชุมพร ให้แก่กำลังพลและราษฎรในพื้นที่รอบที่ตั้งหน่วย ในราคาถูกกว่าท้องตลาด เพื่อให้กำลังพลและราษฎรได้รับสารอาหารโปรตีนจากปลา และช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ณ บ้านโคกพัฒนาหมู่ สิบสาม ตำบลไร่ อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนครค่ะ